สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักของครูพงษ์ทางเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์ทุกท่านนะครับผมมารับชมตำแหน่งหมากรุกไทยที่เป็นช็อตเด็ดกีฬามันๆนะครับผมซึ่งครูพงษ์นำมาจากท่านอาจารย์นกกระจิบครับ อาจารย์นกกระจิบได้ไปเล่นทางเว็บไซต์ playok.com ไว้นะครับผมโดยในเกมนี้อาจารย์นกกระจิบเป็นหมากฝ่ายขาวครับผู้เล่นทาง Playok เป็นหมากฝ่ายแดงนะครับซึ่งอาจารย์นกกระจิบเล่นเกม3นาทีนะครับผมเป็นเกมไวนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับผมครูพงษ์จะแนะนำว่าแต่ละตัวอยู่ตรงไหนบ้างก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้นะครับจะได้ ดูได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือเบี้ยคว่ำนะครับผมมีเม็ดขาวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่โคนโคนขุนนะครับม้าม้าเรือเรือ มาดูทางหมาก ฝั่งแดงบ้างนะครับนี่โคนนะครับอยู่หลังม้าอาจจะมอง ไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็เรือเรือนี่เม็ดนะครับ โคนขุนขุนอยู่ตานี้นะครับแล้วก็ม้าแล้วก็เบี้ยนะครับนี่คือเบี้ยคว่ำ ตำแหน่งนี้นะครับเป็นจังหวะการเดินของหมากฝ่ายขาวนะครับคือท่านอาจารย์นกกระจิบ นะครับ ทุกท่านลองฝึกคิด10วินาทีครับผมหากท่านเป็นหมากขาวในจังหวะนี้ ลองฝึกคิดกันดูท่านจะเดินอะไรครับ หวังว่าทุกท่านจะคิดไว้แล้วนะครับผมเรามาดูนะครับในแนวทางวิธีการบุกโจมตี ขั้นรุนแรงของท่านอาจารย์นกกระจิบกันครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจในจังหวะนี้นำเบี้ยสูงนะครับกินเบี้ยที่งอ6หงายแล้วก็รุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเบี้ยตัวนี้บุกขึ้นไปไล่โคน ถ้าหากว่าหมากแดงกินนะครับตัดสินใจใช้เบี้ยกิน จะถูกโคนนะครับกินเปิดรุกเพราะว่าเรือนะครับกดต่อขุนอยู่ แล้วโคนตัวนี้จะเสียฟรีนะครับผม ดังนั้นจังหวะนี้นะครับฝ่ายแดงถอยโคนลงไป อาจารย์นกกระจิบนะครับ ใช้เบี้ยนะครับกินเปิดทางดึงขุนมาฆ่านะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ ตัดสินใจนำขุนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบมองหาแนวทางว่าทำยังไงให้โคนนะครับปักไปที่ตางองู5ได้ จึงใช้เบี้ยตัวนี้เสริมทับขึ้นไปครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจในจังหวะนี้นะครับ นำเบี้ยขึ้นมากินนะครับไม่ดีเท่าไหร่นะครับดึงโคนของหมากขาวขึ้นไปฆ่านะครับโคนไปอีกตัวนะครับผม นะครับจะเห็นว่าตำแหน่งของท่านอาจารย์นกกระจิบสวยงามมากนะครับพอถึงจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจขยายม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าครับนำโคนที่อยู่ตรง กับเรือนะครับผมเปิดตีรุก สองตัวพร้อมกันนะครับผมบังคับให้ขุนต้องหนีเท่านั้นฝ่ายคู่ต่อสู้กลัวเสียเม็ดนะครับจึงหลบไปตานี้ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับทะยานม้าที่งอสองขึ้นมา ที่ตาจอสี่โจมตีเม็ดครับ คู่ต่อสู้ต้องเลือกนะครับว่าจะหลบเม็ดหรือจะถอยม้าไปผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับตัดสินใจดึงม้าไปผูก จังหวะนี้ทุกท่านมองเห็นแต้มเด็ดไหมครับผม อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับนำโคนกินเม็ดรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นมากินมาดูว่ามีจุดประสงค์อะไรนะครับคือแต้มนี้ครับเรือกดกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับ อยากที่จะรักษาม้าไว้นะครับผม ยอมเสียเรือแทนนะครับเพราะว่าถูกม้าไปกินเบี้ยตีรุกคาดกินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบตานี้ครับ แล้วอาจารย์นกกระจิบกินเรือรุกครับผมคู่ต่อสู้นำโคนกิน พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือตัวนี้นะครับออกคลอง ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับผมใจเย็นมากเลยครับเดินเบี้ยริมเข้ามากะว่าจะบุกอาจารย์นกกระจิบนะครับไม่สนใจครับผมเดินม้าบุกเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้กินตีรุกครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกินนะครับผม ฝ่ายแดงนะครับนำเรือตีรุกปั้งเข้าไป อาจารย์นกกระจิบหลบขุนผูกโคนครับ พอถึงจังหวะนี้คู่ต่อสู้กลัวเสียโคนครับผมเพราะจะถูกม้ารุกคาดจึงถอยไปตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับผมใช้ม้านะครับเปิดตีรุก เพราะว่าเปิดให้เรือที่งอหนึ่งได้ยิงมาที่ม้าด้วยนะครับ ถ้าหากคู่ต่อสู้ขึ้นขุนตานี้ถูกโคนตีรุกอีก นะครับตัดสินใจหลบตานี้ครับแล้วอาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มโจมตีครับผมกินโคนรุก มาดูว่ามีแผนอะไรนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปกิน แผนก็คือสังเกตนะครับเรือกดต่อขุนอยู่นำโคนปักเข้าไปเตรียมกินม้าครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่รู้จะแก้อย่างไรนะครับก็เลยนำเรือมากดต่อขุน แต่ก็เสียม้าอยู่ดีนะครับอาจารย์นกกระจิบกินรุก คู่ต่อสู้หลบอาจารย์นกกระจิบนำเรือลำล่างตีรุกซ้ำเข้าไป ถ้าม้าปิดถูกกินนะครับจึงหลบตานี้อาจารย์นกกระจิบตีรุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนมาปิดอาจารย์นกกระจิบ กินรุกครับ คู่ต่อสู้หลบ2ทีรุกจนครับผม ปั้งนะครับชนะไปได้อย่างสวยงามนะครับผมนี่คือช็อตเด็ดกีฬามันๆจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผม ขอบพระคุณความรู้ดีๆจากท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ เผยแพร่ความรู้กีฬาหมากรุกไทยสู่วงการหมากรุกไทยของเรานะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณ FC ที่น่ารักของครูพงษ์ทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมไว้กลับมาพบกับช็อตเด็ดกีฬาหมากรุกไทยมันๆกันอีกนะครับหากชื่นชอบนะครับในคลิปนี้ช่วยกันแชร์ เพจนี้ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับเพจเรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์นะครับผม ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ